ขอบใจทุกคนที่บ้านด่านแม่ลากาล้อง ที่มีความจงรักภักดี และมีความสามัคคีกันเป็นที่ตั้ง โดยเฉพาะไอ้ยอดและไอ้ธงสองคนนั้นมีความกล้าหาญมากฆ่านายทัพเนเมียวสีหบดีถึงแก่ความตายได้ ชื่อของเองทั้งสอง จะจารึกอยู่ในใจของชาวอโยธยาสืบไปในภายหน้า ว่าเองสองคนนั้นคือยอดธงของชาติไทย
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
มึงจะยกขาหน้าทำไม
ฝากสุนทรพจน์บทประพันธ์แบบบวงกลาพันอีกท
อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเรามีลำสวยๆ
ี
ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกนะฮะ
ให้รู้คุณค่าสามัคคี
ยังไม่เลิกนะครับ
เหมือนกับในเรื่องนี้เลยน้อ
ยังไม่เลิกนะครับ
ง
แผ่นดินไทย นะผู้ใหญ่ทุกท่าน จงสมัครสมาน เป็นมิตร รักเหมือนน้องพี่ ไม่มีใครผิด จุดทำจุดคิด งัดข้อ
ฝรั่งเดินทาง จากต่างประเทศมาเที่ยว ที่เขตควานทอง พวกเราก็ยิ้ม ยิ้มย่อง รักเหมือน
ยังไม่เลิกนะครับ
พี่น้องเลยน้อง
ยังไม่เลิกนะฮะยังไม่เลิกนะครับ
คนที่หวังประโยชน์
เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับ
นี้มันหมดหรือยัง หรือบ้านเมืองเรายังพัง ไม่ พอ
ลองถวายมือแก้บน
นาค พญานาค วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ จังหวัดอุบลราชธานี 16 ตุลาคม 2567 สิ่งก่อสร้างเยอะมากเลย พระพุทธรูปเต็มไปหมด ทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ เยอะมาก นี่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร นี่หลวงพ่อปากแดง วิหารพระพรหมปัญโย ดู หลวงพ่อปากแดง เยอะมากเลยพระ พระเยอะมากไหว้ไม่ถูกแล้ว แก้ว ปู่ทวดปู่โต 16 ตุลาคม 2567 วัดใต้เทิง หลวงพ่อใหญ่อะไรวะพ่อใหญ่องค์ตื้อ จำไม่ได้แล้ว